สำหรับลูกค้าที่มีปัญหาตรงข้อเท้านะคะ ข้อเท้าบวมหรือปวดนะคะ เราค่อยๆคลึงค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวาอย่างละสามรอบนะคะ ค่อยๆคลึงนะคะ เราใช้น้ำมันสมุนไพรค่ะเป็นตัวช่วย ทาบริเวณที่ปวดนะคะ หรือรอบๆข้อเท้านะคะ ค่อยๆรีดเส้นค่ะ สามสี่ นาทีนะคะ หรืออาจจะนานกว่านั้นก็ได้นะคะ บริเวณที่ปวดทำให้คลายและอาการดีขึ้นค่ะ ซ้ายขวา รีดเส้นบริเวณที่รู้สึกปวดนะคะ สำหรับลูกค้าที่ไม่มีเวลาหรือไม่ได้ เอ่อ ไม่มีเวลามานวดที่ร้านนะคะ สามารถใช้น้ำมันสมุนไพรนะคะ บุษกรนะคะ เป็นตัวช่วยสำหรับลูกค้าได้นะคะ ใช้ตรงฝ่ามือแล้วลูบไล้ตรงที่เราข้อหรือปวด ทำให้รู้สึกอาการดีขึ้นนะคะ อย่างชัดเจน รู้สึกผ่อนคลายค่ะ บริเวณข้อที่ปวดนะคะ